ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
พูดคุยกับคุณปิงประกิตค่ะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เทรนด์ตลาดหุ้นสหรัฐในสัปดาห์นี้เปลี่ยนมุมมองหรือเปลี่ยนเทรนด์ไหมคะ
ก็ไม่ได้คนจะเปลี่ยนนะฮะ พอยต์สำคัญก็คือมันก็มีตัวเลขที่มันออกเศรษฐกิจที่ออกมาดีเกินกว่าคาดหมายนะครับ เช่นตัวเลขการจ้างงานนะครับ ก็ทำให้ตลาดหุ้นอเมริกาตอนนี้ออกเข้าไปเศรษฐกิจอเมริกาดูตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นภาพของ Goldilocks economy Goldilocks economy ก็คือเศรษฐกิจดูดีแล้วเงินเฟ้อต่ำด้วย โอ้โห อะไรมันจะดีปานนี้สุขใจเหลือเกินนะครับ
ค่ะ
อ่า ก็ทำให้ระยะสั้นเนี่ยหุ้นอเมริกาตอบรับในทางที่ดีได้โดยเฉพาะดาวโจนส์ที่บวกได้ดีกว่า เอส แอนด์ พี นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ แปลว่าการอุปโภคบริโภคอเมริกาเนี่ยมันมันกลับมานะครับ
ค่ะ
เอ่อคืนนี้จะมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อซึ่งออกมาแล้วน่าจะเป็นในทำนองที่ดี ก็คือตัวเลขเงินเฟ้อต่ำกว่าต่ำหรือใกล้เคียงกับที่คาดนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้มีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting ฉะนั้นในสองวันนี้หุ้นอเมริกาก็จะเน้นขึ้นไปก่อน แต่ต้องระวังว่าหลังจากวันพรุ่งนี้ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting เสร็จปุ๊บเนี่ยหุ้นอเมริกาก็จะไม่ได้มีอะไรใหม่นะไม่ได้มีอะไรให้เก็งนะ ความว้าวมันก็จะลดลง ฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเปิด long call เราอาจจะได้แค่วันนี้กับวันพรุ่งนี้
ค่ะ
นะครับ พอมาถึงวันพรุ่งนี้ก็แนะนำว่าให้ปิด long call ก่อนเพื่อรอดูสถานการณ์นะครับ
ค่ะ
อ่า ก็ก็เน้นไปทางด้านนั้น ส่วนหน้า put นี่ยังไม่จำเป็นก็อย่าพึ่งนะครับ ผมเองก็พลาดที่ไปเน้น put ไปก่อน ซึ่งอาจจะต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าก็เราก็ช่วงนี้พยายามหลีกเลี่ยงเพราะหุ้นอเมริกามันเขาจะเล่นอ่ะ มันเป็นเรื่องของ Goldilocks economy ละนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็สามารถเปิดนะคะ เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ เอ็น ดี เอ็กซ์ ดี เจ ไอ สักวันสองวันในการเก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นนะคะ เล่นสั้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
เล่นสั้นเท่านั้นนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยก็น่าจะยังไม่มีการเปลี่ยนเทรนด์อะไรใช่ไหมคะ
เอ่อตลาดหุ้นไทยก็เงียบเหงาซึมเศร้านะฮะเกะกะละลานนะครับตัวหน้าเบื่อหน่ายอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าอย่าเพิ่งไปยุ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้า
ค่ะ <laughs> ค่ะ
long call หรือหน้า long put หรือหน้า short นะฮะผมคิดว่าไม่ไม่น่าสนใจเลยนะฮะเกะกะละลานนะฮะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
มันน่าเบื่อหน่ายอ่ะมันมันหา catalyst ไม่มีครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับ
ก็วันนี้กราบขอบพระคุณกลยุทธ์นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
กลยุทธ์นะคะสำหรับตัวของ ตลาดหุ้นไทย Wait and See รอกันไปก่อนนะคะสำหรับตัวของ ฝั่งของสหรัฐอเมริกานะคะสามารถที่จะเก็งกำไรในระยะสั้นได้ก็สามารถเทรดผ่าน ดี ดับเบิลยู ของค่าย สองแปด Macquarie นะคะได้เลยค่ะนะคะโดยท่านนักลงทุนสามารถที่จะเก็งกำไรในภาพของระยะสั้นนะคะเป็นการเก็งกำไรได้ผ่าน ดี ดับเบิลยู ทั้งขาขึ้นและก็ขาลงนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ NASDAQ นะคะรวมไปถึง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index ค่ะเล่นสั้นในช่วงรอบสัปดาห์นี้นะคะคุณปิงประกิตแนะนำนะคะให้เก็งกำไรเพียงแค่วันสองวันเท่านั้นค่ะท่านสามารถเทรดผ่าน ดี ดับเบิลยู นะคะทั้งในส่วนของตัว เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ นะคะเก็งกำไรในฝั่งของขาขึ้นนะคะก็จะมีหลายซีรีส์ให้ท่านเลือกยกตัวอย่างเช่น เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ สองแปด ซี สองสี่ศูนย์สาม เอ ค่า Clearing สิบสามจุดสี่ Sensitivity สามจุดหกเจ็ด นะคะ ดี เจ ไอ ค่ะนะคะก็จะมีหลายซีรีส์เช่นการยกตัวอย่างเช่น ดี เจ ไอ สองแปด ซี สองสี่ศูนย์สาม บี นะคะค่า Clearing สิบสามจุดสอง Sensitivity สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ นะคะรวมไปถึงตัวของ เอ็น ดี เอ็กซ์ ด้วยนะคะก็มีหลายซีรีส์ค่ะยกตัวอย่างเช่น เอ็น ดี เอ็กซ์ สองแปด ซี สองสี่ศูนย์สาม เอ ค่า Clearing สิบห้าจุดสี่ Sensitivity ห้าสิบสามจุดสองห้า นะคะแต่ว่าตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐมีอีเวนต์ด้วยนะคะเรื่องของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ต่างๆนะคะก็เป็นการเก็งกำไรภาพระยะสั้นเล่นสั้นเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นในช่วงรอบสัปดาห์นี้นะคะท่านนักลงทุนสามารถเทรด ดี ดับเบิลยู นะคะ กับหมายเลข สองแปด Macquarie ได้ในตลาดหุ้นสหรัฐนะคะทั้งดาวโจนส์ NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index รวมถึงตลาดหุ้นไทยนะคะ เซ็ต ห้าสิบ หุ้นรายตัวแล้วก็ตลาดหุ้นฮ่องกงห่างเสงห่างเสงเทคและก็หุ้นรายตัวค่ะเลือกหมายเลข สองแปด Macquarie ค่ะท่านสามารถที่จะติดตามบทวิเคราะห์นะคะจากนักวิเคราะห์ได้ทาง ไลน์ เพิ่มเพื่อน แอท ไทย ดี ดับเบิลยู เลยนะคะรวมไปถึงสามารถติดตามกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook นะคะแล้วก็เว็บไซต์ของ Macquarie ด้วยเช่นกันค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม